อุ้ย โอ้
โดนเอา
เออเอออุ้ยเอ้ยเอออุ้ย
เอาเอา
โอ้โหตัวนี้ไซส์ห้า เย้ เฮ้ย อุ้ยอุ้ย เออเออ
ได้
ตอนนี้เราอยู่กันที่ จังหวัดตราดวันนี้เราจะ cast ทั้งวันเลย cast อย่างเดียว มาติดตามดูผลงานกันนะครับ
เอาฮุดขึ้นนะ ปึ๊บ
ตอนแรกนะผมวันนี้ผมกะจะไม่ไหวแล้วเกือบหลับแต่กลับมาได้
ไปแล้วครับ
จริงครับเอง ครับ เอา อ้าวดูแล้ว มาน้ำเชี่ยวแบบปลาจะกัดดี เอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปช่วยเขาหน่อย เอาแข่งไก่ครับยกได้
โห
แข่งไก่ยกได้ครับ
โอ้ มาเยี่ยมเชียว
ของน้านะผมว่าจะเป็นอินทรีอ่ะ หวานไปหน่อยครับ
เดี๋ยวไปว่า ปล่อยไว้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 มา
ค่อยๆโยกค่อยๆปล่อยครับพัน เฮ้ยโอ้ยขาดเลย โดนอะไรเนี่ย
แข่งไก่แล้ว
เทียน บริเวณทางนู้นเลยไปอย่างนี้เราปลา
มาไปที่โอ้
ครับ เนี่ยนั่งนั่งอย่างนี้แหละเออพี่ เธอให้น้องมานั่งบนตู้เดี๋ยวเก็บของก่อน ตีหายมั้ง ตีลุซาร่า ปั่นมาสามวิ่งออกไปห้าหก ไม่รู้อะไรไม่รู้เห็นข่าวแล้ว
กอง กอง
ดีครับ โอ้
ซ้ายมีซ้ายอ่ะ
มีท้ายมีท้ายมีท้ายใจเย็นเลยครับ ใจเย็นใจเย็นตั้งคันหน่อยอย่าไปชี้คันตั้งคันใช่
เอาขึ้นใช่ไหม
อ่า คอยเล่นครับไม่ต้องดวนปลาพวกนี้เดี๋ยวมันก็หมดแรงฮะแอะหมดแล้ว เป็นรอยกันเนี่ย น้ำมันเชี่ยวด้วย อู้ อู้ อุ้ยเกี่ยวพิษ ไปเลย เออ
ยกมายกมาเออพอ
เฮ้ย
โอ้ยมีซ้าย
โห แต่หนูขอถ่ายรูป
กองอยู่ทางนี้นะ ข้ามไปเลยครับข้ามไปเลยข้ามเลยยกข้ามเลย อ้าวเกี่ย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 วเดี๋ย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 ว โอ้ยอินทรีแล้วไปนี่โอ้ยอินทรีตัวใหญ่ด้วย ทำไม่หวานนะ ค่อยๆเล่นครับเดี๋ยวมันก็หมด
ตาโตเลยความพยายามที่ไหน
ซีอินทรี ใช่มันวิ่งตามมานี่
ยังอยู่ยังอยู่ อ่าอย่าหลุดนะ
ค่อยยกค่อยยก เอาอีกแล้วตกใจ อืม
โอ้ย
สามโลได้ตัวนี้
เปิดเปิดแล้วเราไม่พอ
ตัวสวยกว่าตัวแรก ระวังนะปากมันน่ะ
ฝากสวัสดีตัว
สี่เนี่ย เฮ้ยสี่สี่สี่
โอ้
โอ้ย นั่งเล่นนะ สวยอยู่ สวยอยู่
ซา
สวยอยู่
เอ้ยเอานี้มาเร็วเว้ย
สวยอยู่
เออ
แต้มที่แปดครับ ตู้นับหมดอ่ะ
มาที่
มานี่นะ อยู่หลังอยู่บน
เออเรานั่งตีฝั่งนั้นตั้งนาน
อยู่ล่าง เดี๋ยวผมมีโครเมียมเป็นปลั๊กเดี๋ยวลองดูตัวเล็กซื้อมา
เออผมก็จะตีเหยื่อนี่เหมือนกันนะเนี่ย
เดี๋ยวผมลองเหยียบปลั๊กเล่นสักแป๊บ
โอ้โห
สุดตีนน่ะ
ได้สวยอยู่ ปกติปลาหมายนี้จะไม่ค่อยโตอะ เจอเบ็ดปลาขนาดนี้ไปก็อยู่นี่ครับ โตหมดแล้วสลัดตัวเนี้ย
อื้อหือ โดน
อ้าวโดน แต่ว่ามันเลอะมันเป็นตะกอน
เอาอันนี้ไปเองนะ เอาไก่อันนู้นอันนู้นเกี่ยวอันนี้อันนี้
เอาก็บอก โอ้ยตัวใหญ่ของไต่อะ
เหรอ เออสายลอยเขาทำงานน่ะ
แก๊สแก๊สเลยอะเสียงอะ โอ้ยตัวใหญ่ มาแล้วครับ
เอ้ยไปดิไปอีกแล้ว
ว้าย
แล้วไปแล้ว
เหมือนมันรู้อะ ปึ๊บ มา โอ้โห นี่โชว์เลย น้ำเขียว
ได้ไม่นานตัวใหญ่เกินอ่ะ
โอ้ย
อ๋อตัวไม่ใหญ่ได้
ใหญ่
บักก็ให้เรียบร้อย
ฟาด อือหือ
เออต่อหน้าปั๊บ
พี่นิดนึง
ใช่
โอ้โห
อือหือ
ดูสวย
สองกว่าเลยตัวนี้สองกว่าไม่ถึงสามอ่ะ
ลอกมันวิ่งอ่ะ
เอ้ย
เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ย
ชุลมุนอีกแล้ว
มันจะกัดเรื่อยๆเนี่ยมันเริ่มกัดดีแล้วนะ
ใช่
เฮ้ย
ดีแน่เลย
อินซีอีกแล้ว อินซีอีกแล้ว อืม จุ่มจุ่มไปนี่ จุ่มไปนี่ยืนคันออกเลยยืนคันออกไปนู่นเลย ไปอยู่ริมตรงนู้นเลยใช่ ยืนคันออกเลยยืนคันออกจุ่มจุ่มคันหน่อยเออ เก็บมันกลับมาหนูแรงไกลที่ ไม่กัดเลยอ่ะ
เอ้
อ่า
ย
โอ้ไอ้เจ้าแซกก็สวย
หลังมันไหมอ่ะ ครับ เหินไปหามาเลย จัดการเลยครับต่อย
อ่า
เหนื่อย
อ่า
ปล่อยสายหมอมาเลยครับ เดี๋ยวลองเอาตัวผู้ไปช่วย ผมโดดแล้ว
อือหือ อือหือ
ยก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 
เสียได้ผี ปลูกต้นไม้บนดาดฟ้าเลย
ยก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 
รู้ว่าปลาขึ้นมากินอะไรวะ
อืออือ
มือสั่นเลยทีเดียว
เฮ้ยยังอยู่
ของจิ้มยังอยู่ครับ
ขา
โอ้ยสะบัดหลายรอบ
อุ้ยเฮ้ยมันโดดมาเลยเว้ยเฮ้ยขาด โอ้
ขึ้นน้ำ
อุ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เออเออ เฮ้ย เอาอยู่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 
อือหือ
ลงน้ำ
อะไรอ่ะ โอ้ยอะไรอีกวะ โอ้ อุ้ย เออเออ เอออืม
สีน้ำ อยู่ตรงนี้นะครับตอนนี้
ช่วยเหลือตัวเองนะครับชั่วโมงนี้
สามครั้งมันจะหลุดเหรอ
พี่เจ้ามองสวิง
เออ
มันจะหลุดเหรอ
แป๊บนึงพี่ยกเลยเหรอ ว้าย พี่ระวังเข้าขา ดูนะดูนะดูนะ เย้ เว้ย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  เรียบร้อยครับตาย อือ
โอ้โหถ่ายถ่ายถ่าย
อืม แต่ช่วยหน่อยครับ โอ้โหตัวนี้ไซส์ห้า
วางเต็มตู้เงี้ยแล้วก็อยู่ในห้องอีกหลัวนึง
อืม
เอา
อืม
เอา
อืมอืมอืม แบบนี้ไม่พลาด
โอ้
อยู่นี่อยู่นี่
เดี๋ยวผมลากมาใหม่ ขอบคุณครับ
แต่น่าจะว่างในแป๊บเดียว
นี่ ใครก่อนนะผมก่อนดีกว่าเลยป่า
อ๋อยา ยา
ฮึ เออเอออุ้ยเอ้ยเอออุ้ย รอบสองนี่เอ้ยมันกินรอบสองอะ
เป็นข้างหน้าแค่ใส่คนข้างหลังนะ
โอ้ย ครับ พี่ ก้มหยิบน้ำให้ผมทีคนนะ อ่ะ ไม่ไหว อุ้ยเฮีย ทำไมมันกัดไม่ติดทุกรอบเลยเฮียทำไมมันเป็นอย่างนี้ได้วะเนี่ย
ไม่เอาละขอ ไม่เกี่ยวอินทรีย์นะ
นี่แหละพี่มันตามมา
อุ้ยโอ้ยเรียบร้อยเลย แต่ข้าวผมขอสบหน่อยผมขอไปหน่อยครับ อุ้ยมันโดดของใครตรงนี้อีกตัวอ่ะ
ปล่อยใหม่
โอ้ย ขอบคุณครับ
เดี๋ยวมาไปไปไปสู้กับมันใหม่
ของเขาคนเดียวเลยเนี่ยเฟรมเนี่ยน่ะ
โอ้เกี่ยวท้องเกี่ยวท้อง
ว่าระวังหลุด
เกี่ยวท้องเกี่ยวท้อง เดี๋ยวเต๊ะ
วิ เกือบล้มอ่ะ
นี่ขนาดกลับก่อนด้วยนะ ก็เห็นฝนนายมีตั้งเขาเกินไม่กล้าเสียงระยะทางมันไกลอ่ะ
นี่ถ้าเราไม่หลุดกันน่าจะอีกเป็นสิบ
โอ้โหทำไมหลุด เราหลุดด้วยขาดด้วยนะ
ใช่
ไม่รุดไม่ขาดสิแปลก ไอ้รุดไอ้ขาดเนี่ยเรื่องธรรมชาติแล้วลูก